พระเอกดังไม่อยู่ไทยแล้วค่ะ แฟนคลับใจหายลาเมืองไทยออกจากวงการถาวร เตรียมย้ายไปอยู่ต่างประเทศถาวรกันแล้วค่ะสำหรับวงการบ้านเราต้องบอกทุกท่านนั้นรู้จักกันอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนุ่มเจจินไตซึ่งสุดเท่หนุ่มคนนี้เนี่ยเคยฝากผลงานมาแล้วอย่างมากมายค่ะในอดีตยุค 90 เขาชื่นชอบ และก็มีผลงานให้ติดตามกันอย่างมากมาย ใครเห็นต่างก็ชื่นชอบในฝีไม้ลายมือการแสดงของเขานะคะ แต่ด้วยความที่ความหล่อของเขานั้น และก็มีดารารุ่นใหม่เข้ามาผลัดเปลี่ยนกันอย่างมากมาย เจ้าตัวนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้รับงานวงการบันเทิงแล้วค่ะสำหรับชีวิตส่วนตัวของเขานั้นนะคะ ก็แฟนสาวของเขาชื่อว่าสาวพลอยค่ะ เธอเองเนี่ยสวยระดับนางเอกของวงการเลย ทั้งสองคนเหมาะสมกันมากๆ ใครเห็นถึงความสวยหล่อต้องบอกว่าเหมาะสมกันจริงๆเลยค่ะสำหรับน้องพลอยเจเป็นการเอาชื่อของพ่อและแม่มารวมกันค่ะ ได้ชื่อลูกสาวมาบอกเลยนะคะว่าชื่อที่เก๋มาอีกหนึ่งคนก็สุดยอดจริงๆค่ะ ครอบครัวนี้น่ารักจริงๆ ล่าสุดทำเอาตกใจเมื่อหนุ่มเจและครอบครัวนั้นนะคะ เตรียมตัวไปต่างประเทศแล้วแหละค่ะ หนุ่มเจก็หาที่เรียนนะคะให้กับน้องพลอยเจ เพราะว่าเขานั้นไปทำธุรกิจที่นู่นและอยากจะให้ลูกเรียนและเติบโตที่ต่างประเทศ เพราะว่าที่ไทยมีคนคอยเอาใจเยอะมากเกินไปนั่นเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ